New Mazda CX สามสิบ สองพันยี่สิบสอง สองจุดศูนย์ SP ซึ่งตัวในรุ่นท็อปเนี่ยนะฮะเขาจะให้มาเป็นระบบ Adaptive แอล อี ดี Headlamp นะครับผม ซึ่งจะมีเฉพาะในตัวท็อปเท่านั้นนะฮะ ทองเบจ Platinum Quartz นี่เองครับผม ซึ่งจะมีเฉพาะในตัวรถ สองพันยี่สิบสอง เท่านั้น เซ็นเซอร์หลังเนี่ยนะฮะ เดิมทีเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก จุด แต่พอเป็นล็อตช่วงปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะฮะ ก็จะก็จะเหลือแค่เซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดเท่านั้นเองนะครับผม เดิมทีเมื่อก่อนเนี่ยระบบของเขาเนี่ยจะทำงานได้อยู่ที่ความเร็วไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ตอนหลังๆเนี่ยระบบเขาเนี่ยจะทำงานได้ก็ต่อเมื่ออยู่ที่ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ จากเดิมอยู่ที่ หกสิบ แต่ตอนหลังอ่ะมันสามารถเซตได้ที่ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็แล้วกันนะครับผมนะฮะ สวัสดีครับผมนะฮะ เจอกับผม Promtp อีกเช่นเคย วันนี้ Promtp And Car Online นะครับ มาอยู่กันที่มาสด้าเภตราสาขาบางพูนนี่เองครับผมนะฮะ อยู่ติดกับโรงพยาบาลกรุงสยามเซ็นคาร์ลอสนี่เองนะครับผมนะฮะ แล้วก็อยู่ติดกับระหว่างศูนย์เกตวอลมอเตอร์ด้วยนะครับผมนะฮะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยในเครือของ Mazda เพตราทั้งหมดเนี่ยนะฮะจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม สาขาด้วยกันนะฮะสาขาแรกนะฮะสาขาที่กับผมมารีวิวอยู่ในณขณะนี้ฮะก็คือสาขาบางพูนนี่เองครับผมนะฮะเมื่อเจอสามแยกบ้านกลางนะฮะเลี้ยวขวานะฮะศูนย์ Mazda ก็จะอยู่บริเวณฝั่งซ้ายมือนี่เองนะครับผมนะฮะส่วนสาขาที่สองนั้นเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่สาขาธัญบุรีคลองหกนี่เองครับผมซึ่งเป็นสาขาที่กับผมไปรีวิวรถและไปทดลองขับบ่อยเป็นอาจินนี่เองครับ สาขาที่สามนะฮะคือสาขาบางใหญ่นะครับผมนะฮะ ครับ แล้วก็ก่อนอื่นนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Mazda เพตราบางพูนด้วยนะครับผมนะฮะที่นำรถมาให้กับผมรีวิวในครั้งนี้ด้วยนะครับผมนะฮะ เอาละครับผมนะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าแล้วกันนะฮะวันนี้นะฮะกับผมนะฮะจะมารีวิวรถกันกับ New Mazda CX สามสิบ สองพันยี่สิบสอง กันเลยนะครับผมนะซึ่ง Mazda CX สามสิบ คันนี้นะฮะซึ่งก็ถือว่ารุ่นที่กับผมเห็นเมื่อกี้เนี่ยเป็นตัวท็อปของท็อปสุดด้วยนะฮะก็คือรุ่น สองจุดศูนย์ SP นี่เองครับผมนะฮะคือตัวล็อต สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันแตกต่างจากตัวล็อตแรก สองพันยี่สิบ อย่างไรนะฮะจะเป็นอะไรไปนั้นนะก็เดี๋ยวเราจะพามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าตัวนี้มันมีอะไรยังไงบ้างนะครับไปกันเลยดีกว่า เริ่มจากก่อนอื่นเลยนะครับผมนะฮะไฟหน้าชุดนี้ก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับผมนะซึ่งตัวในรุ่นท็อปเนี่ยนะฮะเขาจะให้มาเป็นระบบ Adaptive แอล อี ดี Headlamp นะครับผมซึ่งจะมีเฉพาะในตัวท็อปเท่านั้นนะฮะแต่สำหรับในบรรดาตัวรุ่นเริ่มต้นเนี่ยอย่างรุ่น สองจุดศูนย์ C นะ สองจุดศูนย์ S นะฮะเขาจะใส่ระบบส่องสว่างขณะเลี้ยวหรือว่าระบบ เอ เอฟ เอส นี่เองหรือเรียกกันว่าระบบปรับไฟหน้าตามการเลี้ยวของตัวรถนี่เองนะครับผมซึ่งในรถ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาก็จะใส่มาให้เป็นเพิ่มเติมแล้วนะฮะสำหรับในตัวเริ่มต้นกับตัวรองท็อปนะครับผม แต่สำหรับตัวท็อปเนี่ยไม่มีระบบส่องสว่างขณะเลี้ยวซึ่งก็จะให้เป็นระบบ Adaptive แอล อี ดี Headlamp แทนนี่เองครับผมนะฮะ แล้วก็ถัดมานะฮะกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าดำพร้อมกรอบโครเมียมอย่างสวยงามอยู่แล้วนะฮะโลโก้เนี่ยก็จะมีตัวเรดาร์เซนเซอร์ครอบนี้มาให้นะฮะมีกล้องหน้ามาให้อีกนะครับผมนะเป็นกล้อง Around View ด้วย แล้วก็สำหรับตัวนี้นะฮะตัวนี้เนี่ยนะฮะไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับผมไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมประมาณนี้ สิ่งที่เหมือนเดิมอยู่สำหรับตัวด้านหน้าคือเซ็นเซอร์หน้ามีทั้งหมดสี่จุดอยู่แล้วเป็นทุนเดิมของเขาล้วนๆนะฮะ คือ ถ้าจากโดยภาพรวมเขาเนี่ยนะถ้าผมไม่พูดถึงในเรื่องของต่อความยาวสาวความยืดในเรื่องของรูปทรงกับดีไซน์ของเขานะฮะ และสีที่กระผมมารีวิวในครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นสีทองเบจ Platinum Quartz นี่เองครับผมซึ่งจะมีเฉพาะในตัวรถ สองพันยี่สิบสอง เท่านั้น และเป็นสีที่ต่อยอดจากสูตรสำเร็จมาจาก Mazda สอง อีกทีส่วน Mazda สอง ก็ต่อยอดจากสูตรสำเร็จมาจาก ซี เอ็กซ์ สาม อีกทีโดยเฉพาะสีทองเบจ Platinum Quartz ซึ่งเป็นครั้งแรกของกระผมเลยที่ได้เห็นกันนะฮะซึ่งเป็นสีที่สวยทีเดียวเชียว นะครับผม แล้วก็สำหรับในตัว ซี เอ็กซ์ สามสิบ นี้นะฮะเขาก็จะตัดสีน้ำเงินออกไปนั่นเป็นน้ำเงิน Deep Crystal Blue นี่เองครับผม นะฮะเอาเราเดี๋ยวพาไปดูด้านข้างกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับ ด้านข้างนะฮะก็คงความเป็นแบบ ซี เอ็กซ์ สามสิบ อยู่แล้วเป็นทุนเดิมของเขาล้วนๆนะครับผมนะเส้นสายที่ดูมีความรู้สึกว่าเออมันดูอวบอันขึ้นนะฮะ นะครับซึ่งก็จะเห็นแบบหน้าตาเป็นชินตาอยู่แล้วล้วนๆนะครับผม หูกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะฮะแล้วก็มีระบบเตือนมุมอับนี้มาให้อีกนะครับผมแล้วก็มีตัวกล้อง Around View นี่มาให้นะครับ และในตัวท็อปในรุ่น SP เนี่ยเขาก็จะให้มาเป็นหลังคาซันรูฟนี่มาให้ด้วยนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นทุนเดิมของเขาเลยล้วนๆนะฮะ ส่วนทรงก็จะเน้นสไตล์แบบโฉบเฉี่ยว แล้วก็ดูมีความมนมนอวบอ้วนหน่อยๆนะครับผม ถ้าใครส่วนตัวชอบ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ก็ตามนะครับ มาดูส่วนด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะฮะ ด้านท้ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นทุนเดิมของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ อยู่แล้วล้วนๆนะฮะ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Line Guiding อยู่แล้วล้วนๆเป็นทุนเดิมเลยนะฮะ สปอยเลอร์หลังเป็นแบบ Piano Black นี่มาให้เป็น built-in นะฮะ พร้อมไฟเบรกนี่มาให้ด้วย อันนี้คือของทุนเดิมอยู่แล้วตั้งแต่แรกเริ่มนะครับผม แต่สำหรับสิ่งที่ตัว ซี เอ็กซ์ สามสิบ ในตัวท็อปน่ะนะครับที่เขาเปลี่ยนไปเลยนะฮะ นั่นก็คือเซ็นเซอร์หลังเนี่ยนะฮะ เดิมทีเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก จุดนะครับในช่วงล็อตแรกๆ แต่พอเป็นล็อตช่วงปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะฮะ ก็จะ ตัดออก สอง ก็เหลือ สี่ นะครับ ก็จะเหลือแค่เซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดเท่านั้นเองนะครับผมตามที่เห็นเห็นนี้ นะครับ ส่วนท่อก็จะเป็นท่อปลอกโครเมียมสแตนเลสอยู่แล้ว มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม ตรงนี้ฝั่งซ้าย ตรงนี้ฝั่งขวานะฮะ ซึ่งก็จะให้มาปลอกท่อทั้งสองฝั่งเลยล้วนๆนะครับผม ดูกันแบบให้อวบอิ่มไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ สำหรับในรุ่น ซี เอ็กซ์ สามสิบ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแม็กทุนเดิมอยู่แล้วนะฮะ แม็กอลลอยรายนี้เป็นแม็กอลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะฮะ ที่มาพร้อมกับยางรัดขนาด สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด นี่เองครับผม ลายแม็กชุดนี้ก็ถือว่าเป็นลายแม็กทุนเดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับในบรรดารุ่นเฉพาะ ซี เอ็กซ์ สามสิบ เท่านั้นนะครับ ตัวรองท็อปก็มีนะในรุ่น สองจุดศูนย์ เอส นะครับผม ตัวนี้เขาจะให้มาเป็นดิสสี่ล้อด้วยนะครับ มือเปิดประตูเนี่ยก็เป็นแบบเดียวสีเดียวกับตัวรถอยู่แล้วใช้เป็นแบบ keyless นะครับผมนะฮะ แต่สิ่งที่กับผมไม่ได้นำกุญแจมาเพราะเนื่องจากว่ารถรุ่นนี้แบตหมดนะครับผม ฉะนั้นผมก็เลยจะถ่ายแบบ real ๆ pure ๆไปก่อนนะครับผม กุญแจก็จะคล้ายๆเหมือนดอกของ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม อยู่แล้วล้วนๆนะครับผมถ้าใครเห็นนะฮะ นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราเปิดไปดูข้างในกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับผม เที่ยวนี้ผมไปแบบ real ๆนะฮะ แผงประตูเนี่ยนะก็เป็นสีดำน้ำตาล two-tone อยู่แล้วล้วนๆนะครับผม ในตัวท็อปเนี่ยก็จะให้มาเป็นเครื่องเสียง Bose มาให้นะฮะ เครื่องเสียง Bose เนี่ยจะมีเฉพาะในตัวท็อปเท่านั้นนะฮะ พร้อมกับลำโพง สิบสอง ตำแหน่ง ตัวนี้มีมาให้อยู่แล้วล้วนๆนะครับผม แล้วก็เบาะนั่งก็เป็นเบาะหนังเนี่ยเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลช็อกโกแลตนี่มาให้อีกด้วยนะครับผมนะ อันนี้คือเป็นทุนเดิมเลยล้วนๆ และดีอย่างเดียวคือเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะฮะ ทั้งข้างคนนั่งมั่งแล้วก็ข้างคนขับบ้าง ข้างคนนั่งเนี่ยปรับได้สูงสุดแค่หกทิศทาง ส่วนข้างคนขับนั้นเนี่ยนะครับปรับไฟฟ้าสูงสุดถึง สิบ ทิศทางเลยทีเดียวเชียวนะครับผม ซึ่งถ้าเทียบกับคู่แข่งอื่นเนี่ยผมมองว่าไอ้เจ้าเนี่ยออปชั่นที่ได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สมน้ำสมเนื้อกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Lumbar Support มาให้อีกนะครับ ประมาณนี้เลย เอาล่ะเดี๋ยวเราพาไปนั่งข้างในกันเลยดีกว่าแล้วกันนะฮะ จริงๆเบาะนี้มันสามารถเลื่อนได้นะแต่เพิ่นเลื่อนไม่ได้ครับเพราะว่า รถรุ่นนี้แบตหมดนะครับผม ก็เลยรีวิวกันคร่าวๆนั้นไปก่อนนะครับ ตามแบบเรียวๆนะครับ เอาละครับผมนะก็จะสังเกตเลยว่าพวงมาลัยนะก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะฮะพวงมาลัยสามารถปรับได้ทั้งสี่ทิศทางนะครับผม แล้วก็มีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงนะควบคุมหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับแล้วก็มี Cruise Control ที่มาพร้อมกับระบบ Radar Cruise Control มาให้ และรุ่นนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีการปรับเซตในเรื่องของระบบ Cruising Traffic Support มาให้ หรือเรียกว่าระบบควบคุมความเร็วคงที่ และพวงมาลัยตามคันหน้าของรถนี่เองนะครับผม เดิมทีเมื่อก่อนเนี่ยระบบของเขาเนี่ยจะทำงานได้อยู่ที่ความเร็วไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ตอนหลังๆเนี่ยระบบเขาเนี่ยจะทำงานได้ก็ต่อเมื่ออยู่ที่ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ จากเดิมอยู่ที่ หกสิบ แต่ตอนหลังอ่ะมันสามารถเซตได้ที่ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็แล้วกันนะครับผมนะฮะ ตามบริเวณระบบของ ซี ที เอส หรือเรียกว่า Cruising Traffic Support นี่เองครับผมนะฮะประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ และรุ่นนี้เนี่ยนะฮะมี lane sensor นะครับ แล้วก็มี auto light นะครับประมาณนี้ มาตรวัดนะก็เป็นมาตรวัดเรืองแสงเป็นแบบอนาล็อกด้วยนะฮะพร้อมจอตรงกลางเป็นจอ ที เอฟ ที มาให้นะฮะ ซึ่งตรงกลางเนี่ยเป็นจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับผมซึ่งก็จะเป็นตัวเลขในการวัดความเร็วนะฮะเป็นมาตรวัดความเร็วที่เปรียบเสมือนจริงนะครับผม ส่วนด้านซ้ายมือก็คือวัดรอบเครื่องยนต์ ส่วนขวามือคือวัดปริมาณความร้อนของเครื่องยนต์และปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถังนะครับรุ่นนี้ยังดีว่ามี paddle shift นี่มาให้นะครับผมเอาละครับ แล้วก็ตัวนี้มีระบบ Active Head Up Display ตรงนี้มีมาให้ก็ต่อเมื่อเวลาเราสตาร์ทรถไว้นะครับผม จอตรงนี้เป็นจอ Center Display ขนาด แปดจุดแปด นิ้วนะครับ ไม่ใช่ทัชสกรีนนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยกระจกมองหลังเป็นแบบปรับลดแสงอัตโนมัตินะครับผม คือข้อพีคเนี่ยมันคือความคุ้นเคยอยู่แล้วล้วนนะฮะในแบบสไตล์ของ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ซึ่งก็จะนึกถึงของ Mazda สาม เลยก็แล้วกันนะฮะ ส่วนถ้าเป็น Mazda สามเนี่ยมันก็จะเป็นภายในสีดำล้วนๆนะครับผม และตัวนี้เนี่ยแอร์สามารถปรับแยกซ้ายขวาเป็นแบบ Dual Zone ได้ ตัวนี้มี Push Start นะครับผมนะการตกแต่งก็จะเป็น Piano Black อยู่แล้วนะมีเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดมาให้ มีสวิตช์ลูกระเบิดการขับขี่มาให้ มี Parking Brake มีระบบช่วยเบรกนะครับผมประมาณนี้ก็ว่ากันไปเลยนะฮะ แล้วก็มีเก๊ะด้านข้างมาให้อีกนะครับผมนะก็ว่ากันไปเลย การตกแต่งก็ถือว่าเป็นการตกแต่งโครเมียมอย่างสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะฮะสำหรับตัวนี้รุ่นนี้ แล้วก็มีเท้าพักแขน ตรงบริเวณด้านหน้านี้มาให้อีก สามารถเลื่อนได้นะ เลื่อนแล้วก็เปิดปุ๊บอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะมีที่เก็บของนะครับผมมีที่เสียบ ยู เอส บี มีช่องเสียบผู้ร้องเรียนมาให้ แต่ยังดีมันมีหุ้มกำมะหยี่มาให้อีกนะครับผม วิธีการปิดก็เลื่อนไปข้างหน้านะครับ แค่นั้นจบนะครับผมประมาณนี้นะ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมี ช่องเก็บแว่นนะครับผม แล้วก็มีม่านบังแดดมาให้นะครับ พร้อม พร้อมกระจกแต่งหน้ามีไฟส่อง แต่ตัวนี้ไม่มีนะ เพราะว่าตัวนี้แบตหมดนะฮะ จะไม่มีไฟนี้มาให้ ต้องขออภัยนิดนึงนะ เพราะว่ามุมมองไม่อำนวยเท่าไหร่นะ นี่ครับ ตัวนี้มีไฟส่อง แต่ตัวนี้ไม่มีไฟนะ เพราะตัวนี้อย่างที่บอกว่า แบตหมดนะครับ ผมก็เลยไม่ได้นำกุญแจมาให้ดูนะครับผม ใครที่เคยใช้ Mazda CX สามสิบ อยู่แล้วก็คงจะรู้ดีล้วนๆนะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราพาไปข้างหลังกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับ ไป โอเคนะฮะ เมื่อมาตัดภาพไปอยู่ด้านหลังมั่งแล้วนะ บอกคำนี้เลยว่าการ support วางขาเนี่ยผมถือว่าเป็นอะไรที่โอเคเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะฮะ คือข้างในเนี่ย ถ้าจะบอกว่ามันกว้างขวางไหม ก็กันพูดกันตรงๆนะ กว้างกว่า ซี เอ็กซ์ สาม ในเพื่อนร่วมค่าย นะ แล้วก็ กว้างกว่า Mazda สอง นะครับ อย่างละนิดเลย แต่ถือว่ากว้างกว่า ซี เอ็กซ์ สาม ก็แล้วกันนะครับ แต่ถ้าเทียบกับคู่แข่งอื่นเนี่ย ผมถือว่าความกว้างขวางของเขาเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับผม อันนี้คืออาจจะต้องแบบพูดตรงๆไปหน่อยก็แล้วกันนะครับ ตัวของ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะใช้พื้นฐานมาจาก Mazda สาม อยู่แล้วล้วนๆเป็นทุนเดิมด้วยนะครับ เอาล่ะ เข้ามานั่งข้างหลังแล้วเราก็พูดถึงเรื่องของความปลอดภัยกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับในรุ่น SP นะครับ ตัวท็อปเท่านั้นนะครับผมนะ นอกจากจะมีระบบ ซี ที เอส แล้วเนี่ยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยยังมีกล้อง อาร์ วี สามร้อยหกสิบ มาให้นะครับ แล้วก็มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติขณะถอยรถ มีระบบเตือนเมื่อขณะถอยรถนะครับ แล้วก็มีระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนนะฮะ ระบบช่วยควบคุมวิ่งช่องทางจราจรนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ย นะฮะ มีระบบเตือนก่อนเกิดการชนนะครับผมนะ แล้วก็ รุ่นนี้เนี่ยจะมีแอร์แบ็กทั้งหมด เจ็ด ลูกด้วยกันด้วยนะครับผมนะ ก็ถือว่าให้ความปลอดภัยทีเดียวเชียวนะครับผม อ่า แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะ นอกจากรุ่นนี้จะมีแค่เบรก เอ บี เอส สี่ล้อ มีกระจายแรงเบรก อี บี ดี มีเสริมแรงเบรก บี เอ มีระบบช่วยควบคุมการลื่นไถลนะ แล้วก็มีระบบควบคุมเสถียรภาพนะครับผม แล้วก็ อ่า ตัวนี้เนี่ยนะครับ ยังมี ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนเนินทางลาดชันอีกนะครับ เพราะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรสำเร็จอยู่แล้วของรถใน ยุคสมัยยุคปัจจุบันเลยล้วนๆนะครับผม ซึ่งถือว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาให้ความปลอดภัยมาแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับ ถ้าเทียบกับคู่แข่งอื่นนะ คือบอกเนี่ยมันไม่กักเลยนะ อันนี้ไม่กักเลยนะ นะครับ เบาะนั่งด้านหลังสามารถปรับพับแยกซ้ายขวาแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้นะนะครับผม อ่า แล้วก็ตัวนี้เนี่ย นะครับ ยังมี ที่วางแก้วนะฮะ ตรงบริเวณเท้าพระแขนกระบอกหลัง ตัวนี้มีมาให้อีกด้วยนะครับผม นะซึ่งก็จะเป็นประมาณธีมประมาณนี้แหละนะครับผมประมาณนี้ก็ว่าไป เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายบ้างไม่รู้ว่าท้ายจะเปิดได้ไหมเพราะว่ารุ่นนี้ไฟหมดนะครับผมก็อาจจะถ่ายแค่เฉพาะส่วนบริเวณถังน้ำมันกับเครื่องยนต์เท่านั้นแล้วก็สรุปราคาในท้ายคลิปนะครับผมโอเคไปกันได้เลย ลืมบอกไปว่ารุ่นนี้มีระบบบันทึกตำแหน่งการขับขี่มาให้หรือ Memory Seat สองตำแหน่ง ซึ่งก็จะอยู่บริเวณตรงด้านข้างคนขับเท่านั้นนะครับผมมีสวิตช์เปิดปิดฝาประตูท้ายแบบไฟฟ้าด้วย สำหรับ New Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ คันนี้นะฮะรุ่นนี้นะฮะมีความจุถังน้ำมันทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ลิตรครับสามารถรองรับเชื้อเพลิงสูงสุดถึง อี แปดสิบห้า ตามสเปคจากโรงงานเลยนะครับผม สำหรับ New Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะฮะตัวนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นทุนเดิมของเขาอยู่แล้วนะฮะรุ่นนี้นะฮะจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะครับผมขนาด สอง ลิตรนะครับกับ Skyactiv G ตัวนี้จะให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า กับแรงบิดอีก สองร้อยสิบสาม นิวตันเมตร เมื่อจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดครับ สำหรับ New Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่น สองจุดศูนย์ SP ใหม่คันนี้นะครับ แล้วก็แถมยังเป็นสีทองเบจ Platinum Quartz ด้วยนะฮะ รุ่นนี้ก็ถือว่ามีรุ่นเป็นรุ่นที่มีการปรับหรือตัดออปชั่นบางอย่างไป แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าราคาเดิมเนาะนะครับผม ราคานะครับก็จะจบอยู่ที่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ราคานี้ก็ถือว่าเป็นราคาทรงตัวไม่ได้ขยับขึ้น หรือไม่ได้แบบว่าลดลงหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรใด ๆ นะครับผม แล้วก็ก่อนอื่นนั้นเนี่ยต้องขอขอบคุณทาง Mazda เพตาสาขาบางพูนด้วยนะครับ ที่นำรถมาให้กับผมรีวิวในครั้งนี้นะฮะแล้วก็ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำ Mazda เพตาสาขาบางพูนนี่เองนะครับผม หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่กับผมลงไป แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีเมื่อมีรถใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็เมื่อ โอไมครอนสงบลงสักนิดสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมนะฮะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผมนะครับ